โอ้นั่นแหละ ตรงนั้นคือสะพานแม่น้ำแควนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ นู้นเลย ส่วนมากคนจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาเที่ยวบนสะพานก็ขี่ผ่านมานะมันเป็นทางผ่านพอดีนะนี่คือสุสานนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของการเดินทางของ เดอะสึนามิ Channel ของพวกเรานะฮะตอนนี้ผมเดินทาง ยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าจังหวัดนี้ คุ้มค่าจริงๆนะฮะคือแบบมาทีเดียวนี่คือยังเที่ยวไม่หมดเลยนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะฮะ ไปดูกับตลาดของเขาเรียกว่าตลาดเชลยศึกนะครับ อยู่ข้างใต้ของสะพาน แม่น้ำแควนะฮะสะพานรถไฟมรณะนะฮะ ซึ่งบนสะพานเนี่ย หรือว่าวิวสะพานฝั่งที่เป็นฝั่งด้านในตัวเมืองเนี่ยคนไปเยอะแล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาไปดูอีกมุมนึงนะซึ่งเป็นตลาดด้านล่างฝั่งอีกทางหนึ่งนะฮะไปดูกันว่าตลาดนี้จะมี อะไรขายบ้างนะฮะแล้วก็ เป็นอย่างไรนะตอนนี้เดินทางจากในเมืองนะครับเมื่อคืนผมพักที่เวสเทอรี่นะฮะก็ตามมาจากรายการ Ride with Me นะของพี่ปีเตอร์คอปบรนโดนะฮะ ก็เลย ลองพักดูก็โอเคฮะ ห้องดีอาหารดี อิ่มเอมเปรมปรีดีจริงนะฮะพร้อมที่จะเดินทางต่อนะฮะ โอ้นั่นแหละ ตรงนั้นคือสะพานแม่น้ำแควนะครับสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำ โอ้ สวยนะ ช่วงนี้น้ำแบบสีแบบใสๆอะ เลี้ยวขวาทางรถไฟสายมรณะ วันนี้เจอแดดวันแรกนะหลังจากเดินทางมาสี่วันละนะฮะ <laughs> บอกเลยว่า ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะฮะ มีแดดก็ร้อนแต่ว่า ก็ไม่แฉะนะ ไม่อับ แต่ร้อน แต่มีฝนก็เย็น แต่เปียกแฉะ ชุ่มฉ่ำ มันก็ดีคนละแบบนะเพื่อนๆนะ ผมวิ่งไปอีกสักประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรจะถึงแล้วนะฮะด้านหน้านี่เอง ก็ให้แนะนำให้วิ่งเส้นรองนะเพื่อที่จะเข้าไปนะถ้าเข้าไปด้านหน้าฝั่งนู้นผมว่ารถเยอะแน่นอนตอนนี้ เก้าโมงสามสิบหกละ ผมเลือกที่จะออก เก้าโมงเพราะผมกลัวรถติดเช้าๆนั่นเอง หาดทรายสวยรีสอร์ท ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับทุกคน จริงกาญจนบุรีเนี่ยที่เที่ยวเยอะจริงๆแล้ว หลายๆที่คือบางทีเราขับรถผ่านภูเขาโดยเราไม่รู้ตัวด้วยนะเพราะว่ามันอยู่บนภูเขานะฮะ เออขับมาเมื่อวานเนี่ยเข้ามาในเมืองจากไซโยกอ่ะ รู้ตัวอีกทีอยู่บนเขาแล้วแล้วก็โผล่ออกมาอยู่ ไปกำลังลงเขาก็เลยงง <laughs> เป็นไปได้ เราไม่เคยมาเนาะอย่างว่านี่เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ ร้านน้องบลูมทะเลดำนะฮะ นี่เลี้ยวขวาด้านนี้เลย อีกสี่ร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ ตลาดค่ายเชลยศึกสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่ไง นู่นนะฮะเราจะไปจอดตรงบริเวณตรงนั้นนะฮะ sorry ฮะ ลงตรงนี้ใช่ปะ ผมขอไปจอดถ่ายรูปตรงนั้นได้ไหม ขอบคุณครับ ได้นะเขาอนุญาต นี่ก็จะเป็นตลาดแบบว่า มีของฝากแบบเยอะแยะนะฮะ มุมนี้อ่ะสวยบอกเลยจริงๆ ไม่ต้องไปแออัดกับคนฝั่งนู้นด้วยนะฮะ เฉียบปะล่า นี่เลยผมได้ที่ละ ฟืบปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ และนั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว สวยงาม เนี่ยยาวไปถึงนู้นเลย ส่วนมากคนจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาเที่ยวบนสะพานแล้วก็ ลงมาที่ตลาดตรงนี้นะครับ ก็ของขายยังไม่เยอะน่าจะยังไม่ได้มีอะไรให้เดินให้ผู้คนได้ชมกันนะแต่ผมพามาดูบรรยากาศ บริเวณนี้ก็แล้วกันนะครับ คุ้มค่านะกาญจนบุรี พิพิธภัณฑ์สงครามจะอยู่ด้านนั้นนะฮะตัวสะพานจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็จะมีร้านอาหารที่ผมเคยมาสมัยก่อน หลายสิบปีแล้วนะฮะตรงนี้จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดตอนเย็นอะเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนลานเบียร์อะไรแบบเนี้ย น่าจะมากันช่วงเย็นได้ สบายๆเลย โอเค คือเมืองกาญเนี่ยลักษณะมันอย่างว่านะมันอยู่ติดกับแม่น้ำแควนะครับแล้วก็ แม่น้ำแควนี่ค่อนข้างจะเลี้ยวรถคดเคี้ยวนะแต่แต่ละสถานที่ที่อยู่ในเมืองที่เที่ยวอ่ะ มันก็เลยทำให้ห่างกันค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างเช่นที่เราจะไปต้นจามจุรีเนี่ย จริงๆถ้าวิ่งเป็นเส้นตรงน่าจะห่างจากนี้ไม่เกินสิบกิโลนะฮะแต่ว่านี่เราต้องอ้อมข้ามแม่น้ำกลับไป เส้นทางที่เรามาเพื่อที่เราจะไปข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ มันก็เลยทำให้แบบว่า มันก็เลยดูเหมือนแบบมันไกลอ่ะนะฮะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะฮะ ขี่ผ่านมานะมันเป็นทางผ่านพอดีนะนี่คือสุสานนะครับ ที่เขาฝังศพ เชลยที่ เชลยหรือทหารไม่มั่นใจที่เขามาสร้างสะพานนะเนี่ยเพียบเลยดูดิ นี่คือหลุมศพทั้งนั้นเลยนะฮะ น่าจะมีเป็นแบบหลายพันเลยอ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ทางผ่านพอดี ก็เลยพาแวะดูไปกันต่อจ้ะ เราต้องวิ่งต่อไปที่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่เลย ข้ามสะพานตรงนี้นะฮะแล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้าย แม่น้ำแม่กลองนะตัวนี้ นี่ หลังจากวิ่งลงมานะครับก็วิ่งตรงมาเลยประมาณสิบกิโลนะเพื่อน จี พี เอส ว่านะ จี พี เอส มันพาอ้อมนะครับแล้วก็พาไปทางไหนก็ไม่รู้ อ่ะป้ายบอกมาทางนี้ผมก็ตามป้ายมาเลยแล้วกันสิบกิโล นี่มีองค์พระใหญ่ๆที่เขากำลังทำอยู่ตรงนี้นะฮะนี่วัดถ้ำเขาแหลมมีป้ายนู่นๆ ตอนนี้ก็ มาอยู่ ถนนเล็กๆริมแม่น้ำอะไรสักอย่าง <laughs> จี พี เอส พามาเหมือนเดิมครับเพื่อน มาแบบไม่ได้เตรียมไม่มีแผนไม่มีรู้เส้นทางอะไรทั้งสิ้นเลยนะรอบเนี้ย โอเคแสดงว่าเรามาถูกทางนะฮะถ้ามีป้าย นี่ผมจะยึดป้ายนี้เป็นหลักนะฮะเนี่ย สโมสรโรตารี่เนี่ย ไปอีก สามจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ นี่ อ้อมเขาลูกนี้มาเมื่อกี้เนี่ยผมอ้อมภูเขาลูกนี้มาเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งโน้นนะผมก็อ้อมมาฝั่งนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นะฮะขี่มาตามถนน เห็นคนแต่งชุดลายพรางสีเขียวนี่รู้เลยว่านี่คือเขตทหารนะฮะ เราได้หลงเข้ามาในเขตทหารแล้วแสดงว่าต้นจามจุรีนี่อยู่ในเขตทหารเลย นี่นะฮะต้นจามจุรีอีก หนึ่งจุดห้า กิโล ผมไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ทหารเพียบเลยครับเพื่อนๆ เนี่ย ส่วนมากนี่ก็ทหารนะ เห็นไหม <laughs> นี่เขตทหาร นี่เลยครับเพื่อนๆมาถึงแล้วต้นจามจุรียักษ์ หนึ่งร้อยปีนะครับ นี่ต้นนี้เลยนะเห็นไหมดูดิ ดูมันแผ่ปกคลุมไปกี่เอเคอร์เพื่อนๆว่า ดูดิใหญ่มาก โอ้อ๋อเขาทำที่ยืนเดินขึ้นไปเดินละนะจะได้ไม่ต้องเหยียบราก ใจมากนะครับเพื่อนนี่เลย เป็นไงล่ะ สะใจไหม ที่จอดรถอยู่ด้านในนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะนั่งพักกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อย ไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ต้นจามจุรีร้อยปีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดู ใหญ่มาก คนเข้าไปอยู่ใต้โคนนี่คือกระจิ๋วหลิวเลยอะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าใหญ่โตสมคำล่ำลือไหม นี่ดูเลยนะฮะ ก็จะมีของขายแบบ ทั่วๆไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านหน้าผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ นี่เลย เช็คอินให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราจะบอกว่ามาจริงๆนะต้นจามจุรียักษ์ เป็นไง ยักษ์สมใจปะล่ะดูคนดิเพื่อนๆ มีเจ้าถิ่นอยู่สองสามสี่ตัวอยู่กันด้านล่างนี้นะฮะ อ่ะดูคนกับต้นเทียบกันดูนะฮะ ก็นะฮะนี่เลยต้นจามจุรียักษ์ ร้อยปีนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ นะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ประมาณ ห้าสิบแปดเมตรนะฮะเส้นรอบวงพุ่มประมาณหนึ่งร้อย แปดสิบสองเมตรนะ พื้นที่ข้างล่างใต้ตรงพุ่มก็หนึ่งไร่สองงาน หกสิบตารางวานะครับ